เอมเรชาน มาที่วิลล่า เนตเวด เนตเวดพาบอลขึ้นมา เนตเวด เนตเวดพาบอลขึ้นมาเรื่อยๆไม่สน เนตเวดล็อกเข้าแล้วลองปั่นเนตเวดลองปั่นโอ้โห เรียบเรียบเรียบร้อย เจ้าคันครับเจ้าคันก็ต้องเกาแฮไม่ใช่นะครับมาแล้วครับเจ้าคันอีกแล้วเจ้าคันต้องทำไงเจ้าคันต้องทำไงแล้วก็ปาดมาลูกนี้เจ้าคันบอกว่าก็ต้องเกาไงครับคุณผู้ชม มาแล้วครับดักไว้ได้แล้วเห็นแล้วครับชิปกระเดวให้มาลูกนี้โอ้โหอองลีวิ่งฝ่ามรสุมวิ่งฝ่ามรสุมเมื่อวิญญาณร้ายกลายร่างไม่มีใครยับยั้งอองลีได้ครับคุณผู้ชม สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับJuJiJa Gamer นั่นเองนะครับผม วันนี้ฮะเราก็ได้มาจัดทีม Juventus นะครับผมซึ่ง ตอนนั้นน้องเขาให้งบมาน่าจะประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านล้านหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับจำไม่ได้แล้วก็จัดไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมซึ่ง น้องเขาเหมือน request ว่าอยากจะเล่นอองลีนะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะแต่ไม่เป็นไรฮะก็มาแล้วนะครับอองลี ที เอ็ม นะฮะน้องเขาได้สำเร็จมาเรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งก็เป็นอองลี ที เอ็ม นะครับสองเท้าซึ่งเรารู้สรรพคุณกันอยู่แล้วนะครับสำหรับอองลีตัวนี้เป็นตัวที่มีความเร็วนะครับปั่นโค้งได้ดีไปกับบอลได้ดีนะครับซึ่งตัวนี้เร็วจีโดนใจหาช่องดีแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากเล่น Juventus ในงบ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านแล้วได้อองลี ที เอ็ม ด้วยเนี่ยก็ดูเป็นแนวทางไว้ได้เลยนะครับผม ซึ่งเราก็ จัดมาให้น้องซึ่งราคาปกติมันน่าจะอยู่ที่ประมาณเอ่อห้าแสนป่ะอองลีห้าแสนกว่าๆนะครับพอมาทำเป็น ที เอ็ม ก็ราคามันก็จะเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้แหละนะครับ จริงๆงบจัดทีมเราก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด ประมาณนั้นนะครับผมในส่วนของตัวต่อไปครับกลางรุกนะครับผมก็เป็นเดลเปียโรไอคอนนะครับซึ่งตัวนี้เหมือนน้องเขาก็อยากเล่นอีกเหมือนกันนะ ถ้าถ้าถ้าจัดอยู่ในเอ่อตอน stream ถ้าจำไม่ผิดนะครับเราก็จัดแล้วให้น้องเขาดูว่าโอเคไหมหรือน้องอยากเปลี่ยนตัวไหนนะครับก็ได้มาเป็นเดลเปียโรไอคอนนะครับตัวนี้ความพิเศษคือสองเท้ามี finish shot มียิงไกล นะครับแล้วก็มี playmaker นะครับซึ่งผมมองว่า เอ่อเดลเปียโรไอคอนนี้เป็นตัวที่ตอบโจทย์เช่นกันนะครับแม้เขาอาจจะตัวเล็กไปบ้าง นะครับแต่มองว่าอืม การเบียดการชนนะครับอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะลูกดื้อก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูในเกมนะฮะแต่เรื่องการปั่นบอลอะไรอย่างเงี้ยการหาช่องนะครับผมว่าไว้ใจได้แน่นอนสำหรับเดลเปียโรไอคอนบวกห้านะครับในส่วนของปีกซ้ายครับก็เลือกมาเป็น Nedved อี บี เอส บวกแปดนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมี Early Cross มี Speed Dribbler มียิงไกลมี Playmaker นะครับซึ่งถ้าเราใส่พลังแฝงปั่นโค้งมาให้เนี่ยก็ตัวนี้กลายเป็นตัวหนึ่งที่ครบเครื่องเรื่องปิ้งย่างนะครับสำหรับ Nedved นะจะตัดเข้าในปั่นโค้งก็ได้จะเลือกมาเปิดบอลก็ได้เพราะเขามีสปีดต้นมีความเร็ว นะครับผมสามารถเปิดบอลได้ดีบวกกับมี Early Cross อีกโอ้โหแม่เจ้านะฮะว้าวเลยนะครับว้าวเลยนะฮะสำหรับ Nedved อี บี เอส บวกแปดนะครับ ในส่วนของปีกขวาครับอ่าผมไม่แน่ใจว่าน้องเขายังหาไม่ได้หรือว่ายังไงนะฮะสำหรับเคียซ่า อี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็น้องเลยอาจจะเอา พี เอฟ ซี มาแทนก่อน นะครับซึ่งถ้าเราได้เคียซ่า อี ยี่สิบเอ็ด มาเนี่ย เอฟ พี เราจะลดไปได้อีกนะครับแล้วเราก็ไปเสริมตัวตำแหน่งอื่นๆได้อีกนะครับแต่ว่าวันนี้เราได้เคียซ่า เอฟ ซี มาแล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าปีนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้เหมือนกันในเรื่องของความเร็ว นะครับการเปิดบอลก็อาจจะดูไม่ดี นะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องลองไปเล่นจริงนะครับในเรื่องของการยืนตำแหน่งอะไรเงี้ยทำได้ดีนะครับมีความเร็วเป็นปีกที่มีความคล่องตัวอยู่แล้วสำหรับเคียซ่านะครับผมนะ ก็ผมมองว่าปีนี้อาจจะเล่นได้ นะครับเล่นได้นะครับเหมาะกับราคานะครับตามราคานะครับผมในส่วนของกลางรับตัวแรกครับเป็นแพทริกวิเอล่านะครับปี บี ที บี บวกแปดนั่นเองนะครับซึ่งเอ่อตัวนี้ก็ เป็นตัวที่คนนิยมใช้เหมือนกันนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเขามีรูปร่างที่ดีการเบียดการชนเบียดชนได้ดียิงไกลได้ดีนะสำหรับวิเอล่านะครับเขาอาจจะไม่มีพลังแฝงยิงไกลแต่ว่าเราใส่ให้ได้นะครับซึ่ง ซึ่งพอเราใส่ให้แล้วเนี่ยยิงคมจัดนะครับเออยิงแรงด้วยนะครับสำหรับวิเอล่า นะฮะก็มีความแข็งแกร่ง นะครับดุดันนะตามสไตล์ของวิเอล่านะครับเบียดชนได้ในแดนกลางนะครับผมและมาจับคู่เล่นกับเอมเรชาน ปี เอฟ เอ บวกแปดนั่นเองนะครับตัวนี้ก็เรียกว่าหากันให้ควักนะฮะสำหรับเอมเรชาน นะครับเป็นปีที่เก่งอยู่แล้วนะครับเอมเรชานยิงไกลได้เข้าปะทะได้ดี นะครับมีเอ่อ มีความเร็วนิดหน่อยนะครับ กลางๆไม่แย่นะครับผมสำหรับเอมเรชานนะอ่านเกมดีด้วย นะครับผมมองว่าตัวนี้เล่นได้ทั้งรับและรุกนะครับสำหรับเอมเรชานนะครับผม มาดูในส่วนของแผงหลังฮะแบ็กซ้ายเลือกเป็นอเล็กซานโดนะครับอเล็กซานโด พี เอ็ม ซี บวกแปดนะครับตัวนี้ค่อนข้างเป็นตัวที่มีความเร็ว นะครับมีความเร็วเบียดชนได้รูปร่างดีนะครับผมมองว่าเล่นได้ง่ายๆสบายๆนะครับสำหรับอเล็กซานโดนะครับผมและแบ็คขวาของเรานะครับเป็นตัวประจำนะฮะเป็นตัวที่ทุกคนต้องมีนะครับทุกทีมต้องมีเพราะเขาพเนจรไปเรื่อย นะครับสำหรับเจ้าคันเซโล เอ็ม ซี บวกแปด นะครับตัวนี้ก็รู้สรรพคุณกันอยู่แล้วนะครับผมก็ผมมองว่า อาอาจจะไม่ได้เป็นตัวที่เก่งมาก แต่ว่ามันเป็นตัวที่สามารถทดแทนได้ ในหลายๆเรื่องเช่นเรื่อง เอฟ พี นะครับแล้วก็เรื่องความเก่งของเขานะครับซึ่ง ผมมองว่าเป็นตัวที่มีความเร็วมีสปีดต้นนะครับเบียดชนได้ นะครับเอาไว้ดักพวกปีกเร็วๆได้อยู่นะครับผม ในส่วนของเซนเตอร์แบ็กครับก็เป็นเบรเมอร์นะครับ เอส พี แอล บวกแปดนั่นเองนะครับซึ่งในอนาคต ต้องขยับแน่นอนนะครับ ยังไงก็ต้องเป็นแบบพวกคานาวาโลหรืออะไรอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้เราได้เบเมอร์มาแล้วก็เป็นตัวที่พอเล่นได้นะครับค่าพลังดูดี นะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูในเกมอีกทีว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเบเมอร์นะครับผมในส่วนของเซนเตอร์แบ็กอีกตัวหนึ่งครับเป็นโรเมโร ดับเบิลยู ซี ยี่สิบสอง นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ผมไม่เคยเล่นนะ แต่มีความเร็วนะครับมีความแข็งแกร่ง นะครับประกบตัวดีเข้าปะทะดีนะครับมีแฝงงูมีเอ่อ power header นะครับซึ่งมองว่า ผมว่าตัวนี้ก็อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีนะครับอีกอย่างปี ดับเบิลยู ซี ยี่สิบสอง ก็เป็นเอ่อ limited ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสมดุลดีนะตัวนี้ผมมองว่าน่าจะเบียดชนมันอยู่นะครับสำหรับโรเมโลนะครับผมและในส่วนของผู้รักษาประตูครับก็เป็นเอ็ดวินฟานเดอร์ซานั่นเองนะครับผมซึ่งเอ่อเลือกใช้เป็น ปี ที ที บวกห้านะครับผมแต่ในอนาคตต้องขยับอยู่แล้วนะครับอาจจะเป็น แอล เอช บวกแปดหรือไม่ก็ไปใช้เชสนี่ นะครับเดี๋ยวเราต้องรอดูความเหมาะสมของแต่ละตำแหน่งว่า ใน ในอนาคตงบของน้องจะเพิ่มหรือลดตัวไหนได้บ้าง นะครับผมมาดูในส่วนของทีม color กันนะครับถ้าเกิดใครทำ full Juventus ก็จะได้ โอ วี อาร์ บวกสามคล่องตัวบวกสามแล้วก็ส่งสั้นบวกสามนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์สุดมันของ full Juventus สุดกระชากใจกันเลยนะครับว่ามันจะโหดหรือไม่ ลูกนี้ครับดักได้แล้วให้มาที่อองลี อองลีซิ่งแล้วครับจังหวะนี้คุณผู้ชมทางบ้านอองลีขอญาตอองลีขอญาตอองลีให้เดลเดลดึงลูกนี้เดลปั่นโอ้โหยังสวยครับคุณผู้ชมทางบ้าน สวยครับโรเมโลโอ้โหความแข็งแกร่งเอาเรื่องอยู่นะ โรเมโลนะครับ มาแล้วครับวิเอล่าวิเอล่าให้มาที่เคียซ่าเคียซ่าล็อกหนึ่งจังหวะล็อกหนึ่ง ให้มาเอมเรชานเน็ตเวทได้พลิก เอ้า ลูกนี้เน็ตเวทเน็ตเวทกดด้วยขวาครับโอ้โหคุณผู้ชมทางบ้านอย่างคม เอมเรชานนะ มาที่วิล่าอเล็กซานโดรอเล็กซานโดร มาที่เดล ค่อยๆเซตกันครับจังหวะนี้เราเล่นกันเพลินๆนะฮะออกมาริมเส้นให้เคียซ่าลูกนี้เคียซ่าเคียซ่าปาด เอ้าเน็ตเวทโอ้โหส้มหล่นเฉยครับคุณผู้ชมทางบ้าน โอ้โหเอ็มเรชาน ชานเอาให้ครับจังหวะนี้แล้วชานพาบอลขึ้นมาเองแจ็คกี้ชานเอ็มเรชานหลอกหนึ่งทีแล้วปาดเข้ามาลูกนี้ครับโอ้โหการทำมาของเอ็มเรชาน เคียซ่าเปิดลูกนี้มาวิเอล่าขึ้นโขกแบบคมๆครับคุณผู้ชม วิเอร่า มาที่อองลี เดลเปโลเดลดึงไว้ก่อนครับค่อยๆเซตค่อยๆเล่นกันไป นะฮะเน็ตเวทพลิกแล้วลูกนี้เน็ตเวทลองกดด้วยซ้ายฉลับเข้าไปเลยครับโอ้โหบารมีของเน็ตเวทครับลูกนี้ ลูกนี้เคียซ่าขออนุญาตโยนมาอีกทีแล้วเข้าหัวโลเมโล โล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  จุกรู มาวิเอล่า วิเอราวิเอใจ วิเอล่ามาที่เอมเรชานเอมเรชานมาที่องลีองลีพลิกพลิกหนึ่งพลิกสอง มาแล้วมาแล้วเอมเรชานกดด้วยขวาลูกนี้เข้าไปแล้วครับคุณผู้ชมทางบ้าน เทเบียดไว้ได้เคียซ่าเคียซ่าเคียซ่าขอกดด้วยซ้า ยเรียบเรียบเรียบร้อย เอมเรชาน มาที่วิลล่า เน็ตเวด เน็ตเวดพาบอลขึ้นมา เน็ตเวด เน็ตเวดพาบอลขึ้นมาเรื่อยๆไม่สน เน็ตเวดล็อกเข้าแล้วลองปั่นเน็ตเวดลองปั่นโอ้โห เรียบเรียบเรียบร้อย เน็ตเวดดักไว้ได้อีกตามเคยนะครับชิปกระเดลทำชิ่งกันแล้วลูกนี้เน็ตเวดวิ่งซิ่งมาอีกแล้วจังหวะนี้เน็ตเวดเน็ตเวดลองแล้วครับลองอีกแล้วกันโอ้โห ไม่รู้จะอธิบายยังไง โอ้โห มาแล้วครับ ดักไว้ได้แล้วเห็นแล้วครับชิปกระเดลให้มาลูกนี้โอ้โหอองลีวิ่งฝ่ามรสุมวิ่งฝ่ามรสุมเมื่อวิญญาณร้ายกลายร่างไม่มีใครยับยั้งอองลีได้ครับคุณผู้ชม เคียซ่าครับ ให้มาที่เอมเรชาน ชานมาที่เวล่า ที่เรียงลีอองลีให้มาเดลเปียโลลูกนี้ขอส่องไกลๆเอา เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย เดลอีกแล้วเดลมาอีกแล้วเดลมาอีกแล้วไม่สนแล้วลูกนี้ส่องด้วยซ้ายอีกทีโอ้โห go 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 อเล็กซานโดครับดักไว้ ได้สวย เน็ตเวดให้มาที่ชิปกระเดลอีกแล้วชิปกระเดลชิปกระเดลเชลกระดิฟทำไง มาที่เคียซ่า เคียซ่าแล้วให้มาเจ้าคันเซโลลูกนี้ไม่ล้ำครับให้เข้ากลางมาเดลเอาให้แบบนิ่มๆครับคุณผู้ชมทางบ้าน เจ้าคันครับเจ้าคันก็ต้องเกาแฮไม่ใช่นะครับมาแล้วครับเจ้าคันอีกแล้วเจ้าคันต้องทำไงเจ้าคันต้องทำไงแล้วก็ปาดมาลูกนี้เจ้าคันบอกว่าก็ต้องเกาไงครับคุณผู้ชม เฟเนซ่าครับ ให้ยาวๆมาที่เคียซ่า วิเอล่าให้มาเน็ตเวดลูกนี้เน็ตเวดขอวางยาวๆทะลุช่องมาที่เคียซ่าเคียซ่าโลไดเว่นโอ้โห และเดลชิปกระเดลปั่นโอ้โห ชิปกระเดลเชลกระดิฟครับคุณผู้ชม ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเอ่อ full Juventus ยูเวนใจนั่นเองนะครับผม ซึ่งทีมนี้ผมมองว่าเล่นสนุกมากนะครับ คือหนึ่งเลยเรามีอองลี ที เอ็ม นะครับอองลี ที เอ็ม เนี่ยคือมันมี speed ต้นความเร็วหาช่องดีอยู่แล้วนะครับการที่หลุดไปหรือวิ่งทะลุช่องมีตัวจ่ายคมๆให้เขาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับผมซึ่งอองลีทำหน้าที่ตรงนั้นได้ดีนะครับผมซึ่งใครเคยเล่นอองลี ที เอ็ม ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าความเถื่อนมันขนาดไหนนะครับผมในส่วนของเดลเปียโรนะครับในตำแหน่งกลางรุกนั้นผมมองว่าอย่างตึงนะครับโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับโดยเฉพาะจังหวะยิงไกลนะครับยิงแน่นๆยิงคมๆทั้งซ้ายทั้งขวานะครับการจ่ายบอลนะครับที่เล่นคู่กับอองลีได้เป็นอย่างดีนะครับผมผมมองว่าเดลเปียโรไอคอนบวกห้าในราคา หนึ่งแสน กว่าๆเนี่ยผมมองว่าคุ้มมากๆนะครับผม ในส่วนของเน็ตเวทฮะเน็ตเวทโอ้โหตัวนี้ผมอยากเล่นมานานแล้วนะครับและมันก็เป็นอย่างที่เราคิดไว้จริงๆนะครับในเรื่องของการเปิดบอลเปิดบอลได้ดีนะครับในเรื่องของการตัดเข้าในแล้วยิงปั่นก็ทำได้ดีแบบดีมากๆนะครับผมสำหรับ เน็ตเวท อี บี เอส บวกแปดนะซึ่งเป็นตัวที่ผมชอบมากๆนะครับผม ในส่วนของเคียซ่านะฮะเคียซ่า เอฟ ซี บวกห้าปีนี้ก็เก่งนะครับเร็วนะครับเป็นตัวที่มีความเร็วนะครับยิงไกลได้ดีนะไม่น่าเชื่อนะครับยิงไกลได้ดีนะครับผมมองว่าเคียซ่าปีนี้เล่นได้แล้วก็เก่งด้วยนะครับเหมาะสมกับราคา สองหมื่น นะครับ สองหมื่น กว่าๆเกือบ สามหมื่น นะตัวนี้ผมมองว่าคุ้มและเก่งนะครับผมในส่วนของกลางรับทั้งสองตัวนะครับจะจากการที่เล่นมานะครับผมมองว่าเอมเรชานนั้นได้ทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับยิงไกลได้ดีนะครับรับแน่นๆนะครับผมมองว่าคุ้ม เอมเรชานยังไงก็คุ้มกับราคานี้นะครับผมมองว่าเก่งอ่ะเก่งมากนะครับรูปร่างหนาด้วยตัวใหญ่ด้วยเบียดชนเข้าปะทะได้ดีมากนะครับสำหรับเอมเรชาน พี เอฟ เอ นะครับผมส่วนวิเอล่าก็เป็นตัวที่คอยดักบอลตัดบอลได้ดีนะครับแถมมี playmaker ด้วยนะครับเขาก็จะสามารถสร้างสรรค์เกมให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ดีนั่นเองนะครับผม ในส่วนของแบ็กซ้ายกับแบ็กขวาผมมองว่าทั้งสองตัวนี้ถึงแม้จะเป็น พี เอ็ม ซี ก็ยังใช้ได้ นะครับยังเล่นได้ยังเล่นได้ดีเสมอ นะครับสำหรับเจ้าคันเซโลแล้วก็อเล็กซานโด พี เอ็ม ซี บวกแปดทั้งคู่นะครับผมมองว่าสองตัวนี้ยังเล่นได้สบายๆแล้วก็ยังลด เอฟ พี ด้วยนะครับผม และคู่เซนเตอร์แบ็กฮะโลเมโลกับเบเมอร์นะครับสองตัวนี้ผมก็มองว่าอืมผมชอบโลเมโลอ่ะอ่ะ ผมชอบโลเมโลนะครับผมดูว่าการเข้าปะทะมันดูแน่นมาก นะครับแน่นดูดูดุดันเยอะอะนะครับดูดูแบบเบียดปะทะได้ดีนะครับดีมากนะครับซึ่งเบเมอร์ในอนาคตผมก็อยากให้เจ้าของทีมเปลี่ยนแหละนะครับแต่เดี๋ยวดูกันว่าในอนาคตน้องเขาจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหนละกันนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้JuJiJaทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ